ตอนนี้ก็คือรายได้เกือบสามแสนบาทแล้วค่ะ สด
โอ้โห
ค่ะ
เยอะนะเนี่ย ก็ทำมาสองเดือนรายได้เกือบสามแสนเคยได้
ได้ค่ะ
คือบริษัทเนี่ยจะเอาสินค้ามาไว้ในแอป ให้ไปเป็นหมื่นๆรายการ ทีนี้คุณเนี่ย มีหน้าที่แค่ช่วย แจ้งข่าว เข้าใจไหมครับ มีหน้าที่แค่แจ้งข่าวบอกเพื่อนๆ บอกคนรู้จักบอกคนที่คุณรู้เนี่ย ว่ามีแอปดอกดิสเนี่ยอยู่บนโลกใบนี้ เข้าใจใช่ไหมครับ คุณมาช่วยหาคนโหลดแอป ต้องแนะนำคนมาสมัครและซื้อของใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่การแนะนำคนมาซื้อของ คุณลองนึกภาพตามแอป Shopee Lazada มีคนซื้อของเขาไหม คนช้อปปิ้งออนไลน์ไหม มีเยอะแยะมากมาย แต่เขาเหล่านั้นเนี่ยวิธีการทำการตลาดเขาก็คือออกตามสื่อโฆษณา ให้คนดาวน์โหลดแอป เนี่ยสมมติว่านี่แอปดอกดิสสินค้าหนึ่งหมื่นรายการ โอเค สถานะมันจะมีลูกค้านักขายแล้วก็นักธุรกิจง่ายๆ โอเค หน้าที่ของคุณก็คืออะไร หาคนโหลดแอปคือช่วยบริษัททำการตลาดทำการ พี อาร์ ถ้าเป็นลูกค้าแค่ซื้อสินค้าเฉยๆนักขายได้ส่วนลดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจ โอเค คุณเป็นนักธุรกิจ นะคุณจะมีลิงก์เป็นของตัวเอง นะคุณจะมีลิงก์เป็นของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นนะสมมติว่าคุณคุณเป็นนักธุรกิจเนี่ย สมมติว่าคุณเป็น บี โอ คุณจะได้ส่วนลดนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าหมื่นชิ้น ทีนี้ถ้าคุณส่งลิงก์ ส่งลิงก์ไป แล้วนี่เป็น customer เป็นลูกค้านะอันนี้เป็นนาย A แล้วกัน โอเค A เนี่ย จะเห็นสินค้าในราคาปลีก ราคาปลีก สมมติว่าสินค้าตัวนี้แล้วกันบัลโลเซ่ ตัวนี้ ตัวนี้เห็นสินค้าในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้เห็นสินค้าในราคา ห้าร้อย บาท โอเค A เนี่ย ถ้าเขาอยากจะซื้อสินค้าเนี่ย เขาก็โอนเงินเข้ามาที่นี่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท บริษัทเนี่ยจะแบ่งกำไรให้คุณตรงนี้เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะได้ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท โดยที่ A เนี่ยเป็นคนสั่งซื้อสินค้ากับดอกดิส ดอกดิสส่งสินค้าให้ A โอเค ซึ่ง A ซื้ออะไรในในหมื่นในหมื่นชิ้นเนี่ย คุณได้ทั้งชีวิต A ซื้ออะไรหมื่นชิ้นในนี้คุณได้ทั้งชีวิต คุณแค่ส่งลิงก์ครั้งเดียว เพราะว่านี่เป็นแอปพลิเคชัน คุณก็ซื้อได้ A ก็ซื้อได้ โอเค แล้วคุณได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณเป็น บี โอ คุณเป็น บี โอ คุณจะได้ประมาณ ถ้าคุณเป็น ซี อี โอ นะ เป็น ซี อี โอ คุณจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณเป็น บี โอ คุณจะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่า นะเรามีสินค้า อยู่ในนี้ประมาณ หมื่นตัว คุณต้องขายไหม ไม่ต้อง ให้เขาซื้อเอง ตัวนี้ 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 ถ้าคุณเป็น ซี อี โอ คุณได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเป็น บี โอ คุณได้ เจ็ดสิบ อ่ะ ทีนี้ ราคาปลีก หนึ่งพัน ถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณได้เท่าไหร่ คุณส่งลิงก์ไปเนี่ย แล้วเขาซื้อสินค้าตัวนี้หนึ่งกล่อง คุณได้เท่าไหร่ สำหรับคนที่เป็น บี โอ นะ คุณได้เท่าไหร่พิมพ์มา เจ็ดร้อยบาท โอเค เยอะไหม นั่นแหละ แล้วประเด็นก็คือ เขาเนี่ยไม่ได้ซื้อตัวนี้ตัวเดียวต่อไปหมื่นกว่าชิ้น เขาจะซื้ออะไรก็เรื่องของเขาเงินก็ไหลเข้าตลอดเวลาไง เก็ตยัง เออ แล้วคนที่ซื้อเนี่ยเขาก็มีลิงก์ของตัวเองเขาก็ช่วยขยายคุณก็ได้เพิ่มเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องคุณไม่ต้องขายของ แล้วคนที่โหลดแอปจากคุณน่ะคือเขาเป็นลูกค้าคุณตลอดชีวิต เข้าใจไหมครับเขาเป็นตลอดชีวิต แค่นี้เอง เก็ตไหม
ได้ได้ไม่เป็น
นะเพราะฉะนั้นก็ได้หกร้อยเก้าสิบบาท
อ่ะ
โอเคไหมจ๊ะ ประมาณเจ็ดร้อย นั่นแหละที่คุณได้แบบไม่ต้องสต็อกด้วยทีนี้ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะมาสร้าง user สร้างอาณาจักรของตัวเองเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยไม่ต่างกับการเป็นเจ้าของแอปเลย ถูกปะคุณเป็นเจ้าของแอป แล้วบริษัทมีสินค้าเป็นหมื่นรายการคุณไม่ต้องสต็อก คุณ get ไหม บริษัทมีหน้าที่หาสินค้ามาไว้ ทีนี้ไม่ว่าเขาจะซื้ออะไรคุณก็ได้ตลอดชีวิตเงินก็เด้งเข้าตลอดวินาทีคุณไม่จำเป็นต้องขายของเลยด้วยซ้ำมีหมื่นกว่าชิ้นคุณจะไปขายหมดได้ยังไง ถูกปะเพราะฉะนั้น นะคุณก็แค่หาคนโหลดแอปต่อไปแอปมาเนี่ยหาคนโหลดแอป เขาจะมาเป็นลูกค้าก็ได้เขาจะมาทำธุรกิจเหมือนคุณก็ได้ก็แล้วแต่ว่าคุณจะคุยแบบไหน ทีนี้วิธีการคุยธุรกิจง่ายมากๆสมมติว่าคุณถามเขาว่าอยากจะสร้างรายได้คุณก็ส่งลิงก์ให้เขาให้เขาเข้ามาในกลุ่มก็จบแล้ว มาฟังไลฟ์ฟังนู่นนี่นั่นนะ
นม
แค่นี้เอง แล้วคุณมีโอกาสมีธุรกิจเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นใครมีคนโหลดแอปเยอะคนนั้นก็มีโอกาสรวย เข้าใจไหมทุกคนแค่นี้เองยากตรงไหนอะ แล้วต่อไปผ่านไปปีสองปีเราก็ไม่ต้องมานั่งขายแล้วทุกคนก็ซื้อถูกปะเราส่งลิงก์ให้เขาครั้งหนึ่งก็จบแล้ว เขาจะซื้ออะไรก็เรื่องของเขา
มาแม่
คุณจะไปขายของทำไม
ข้าว
ทำที่นี่ได้ประมาณหกเดือนค่ะพี่กง
หกเดือนได้ไปเท่าไหร่แล้วตังค์
ได้ประมาณสี่แสนกว่าบาทละ
ได้ไป
สั่นค่ะบอสจากที่เคยคิดว่าจะสองเดือนจะมีเงินจ่ายค่าเทอมลูกคือตอนเนี้ยสองเดือนเนี่ยปาเขาไปแสนแสนหมื่นสองแล้วอะ
สามเดือนได้ไปสองแสน
ใช่
แล้ว คิดว่า จะรวยจากที่นี่ไหม นี่ไอชื่ออะไรครับชื่อฝน
บอส มันดีอ่ะเพราะว่าแม่จากปวดเมื่อยมันหายบอส
ครับ
แล้วแม่เป็นอะไรนะตาเป็นต้อเนื้อแล้ว
ครับ
แล้วแล้วพี่สั่งไอ้นั้นให้กินอ่ะวีต้าดี
ด้านดีครับ
เออมันมันดีขึ้นบอส
<laughs> คุณแม่ทำมายี่สิบวันได้ไปกี่บาทครับ
ค่ะ ห้าห้าห้าหมื่นสี่
ห้าหมื่นสี่ป๊าดนะยี่สิบวันห้าหมื่นสี่อ่ะคุณแม่ลอง
ยี่สิบ ค่ะ
ยี่สิบกว่าวันนะยี่สิบกี่วัน
ยี่สิบเจ็ดวันค่ะ
ยี่สิบ
ก็ไม่เชื่อว่าได้จริงไหม แล้วเขาก็ พอเขาทำได้ใช่ไหมครับแฟนเขาก็เริ่มเชื่อ อ่ะพอเชื่อปุ๊บแฟนมาทำด้วยอีก
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วกลายเป็นว่าเขาก็ทักมาขอบคุณผม ผมรู้สึกว่าผมน้ำตาคลอนะพี่ผมอย่างที่พี่บอกว่าเฮ้ยถ้าแบ่งปันอะมันจะรู้สึกไอ้เงินอะมันได้อยู่แล้ว
อ่าฮะ
แต่ว่าไอ้ที่มันได้จริงๆอะคือความรู้สึกที่แบบได้ช่วยเหลือคน
ค่ะ
วันนี้วันแรก เพิ่งทำวันแรก
เพิ่งยอดเข้าเมื่อวานสี่ร้อยหกสิบค่ะ
ครับแล้วก็วันนี้ก็เยอะ
แต่วันนี้ยอดเยอะอยู่เจ็ดพันสี่ค่ะ
อ่าทำไมถึงยอดเยอะเวลาไปทำอะไรแต่ทดลอง
คืออันนี้เกิดจากการใช้สินค้าอย่างจริงจัง
ฮะ
เพราะว่ามันเป็นเยอะก็คือแพ้ครีมซอง ครีมซองในเซเว่นอ่ะราคาหลักสิบอ่ะ
ครับ
แล้วหน้าพังยับเยินก็คือถ้าไปคลินิกอ่ะมันไม่ใช่เป็นหมื่นอ่ะมันเป็นแสนแน่นอนเพราะมันกิน
อ่าฮะ เอาเลือดเอาเลือดลงอีกหน่อยเอาเลือด
เลื่อนลงเหรอ
เอาเลือดลงอีกหน่อย
วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ นี่จะให้ดูก่อน อันนี้คือดิฉันเองนะคะ ชลิดาปากหวาน อันนี้รายได้ของดิฉันค่ะทำมาแค่สองอาทิตย์ โอ้ my god ได้หกหมื่นหกพันหกร้อยสิบบาทนะคะโอ้ย
ยังไงทุกคนสามารถทำได้ มันไม่ได้ยากเกินความสามารถมนุษย์คนหนึ่งที่จะทำได้แน่นอน ขอแค่พี่ๆทุกคนอะตั้งใจเรียนแล้วก็ลงมือทำผลลัพธ์ได้ อันนี้เราแบบกล้าการันตีให้